สวัสดีค่ะพ่อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสานมื้อนี้ป้าบนคนอีสานก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของลุงไม้ค่ะ ลุงไม้เพิ่นไปห่วยไปห้องค่ะ ไปหาปูหาปลาเนาะค่ะ เพิ่นกับพ่อปิงยักษ์ค่ะ โตบักใหญ่เพิ่นว่าค่ะ จับหัวเพิ่นยืดลงมาหาหูเพิ่นค่ะ โตบักใหญ่ลุงไม้ดึงออกยากค่ะ โตใหญ่แห้งดึงออกก็ดึงยากค่ะ มีผู้เฒ่าผู้หนึ่งยืนอยู่คนละฝั่งไปหาปลาน้ำกัน ว่าสิมาดึงออกให้ลุงไม้ค่ะ เรื่องราวความฝันของลุงไม้สิให้โชคให้ลาภกับท่านผู้ชมทางบ้านแนวใดกลับไปเบิ่งเอาน้ำกันเนาะค่ะ กับความฝันของลุงไม้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้าไม้สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ะ
ค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะลุงไม้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็เลยมาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับน้าไม้เนาะค่ะ เพิ่นฝันอีกแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นสิฝันจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็ให้น้าไม้นี่เล่าความฝันให้เราฟังเนาะค่ะเนาะน้าไม้ฝันจังใดค่ะ
เออ ฝันว่าได้ไปตึกแห ไปเจ็ดแปดคนนี่ล่ะว่าไปตึกแหบาดบ่ปีงใหญ่บาดซ้ำสามนิ้วนี่จับหัวตั้งพี่งอบ่พี่
ค่ะ โอ้ปิง
มันดึงจั่งใดก็บ่จะออกดึงจากหัวเจ้าของนี่
ปิงเขาเอิ้นปิงขาวเนาะ
เออปีงข้าวใหญ่นั่นน่ะ
ปิงขาวเนี่ยจับหูหูข้างนั้นจ้องมาพี่
เออนี่ว่าจับนี่จังว่าจองมาใส่พี่จังว่า
โอ้ค่ะ
บัดนี้ดึงจังว่าผู้นี้ผู้เฒ่าผู้หนึ่งเพิ่นไปนำนั่นเฒ่าพ่อใหญ่นั่นเพิ่นแล่นมาเอาออกซอยมันแหน่เพิ่นว่าเอาออกบ่ได้เพิ่นว่าเพิ่นแล่นมากำลังสิเพิ่นกำลังสิมากำดึงออกซอย
ค่ะ อืม
ไปเพิ่นดึงออกได้บัดก็มากำอยู่สิบัดแบนว่ามันไตหนืบหนืบหนืบอยู่ในมือ้บาดนี้ปิงนั่นน่ะ
โอ ค่ะค่ะ ตัวเดียววะน่ะไม่
ตัวเดียวแต่ว่าใหญ่ดำปื้อๆ
แต่ว่าหันตัวใหญ่
อือใหญ่แรง
ค่ะ
อืม ปลิงขาวตัวใหญ่
แม่น
อืม
ใหญ่แรงอีหลีนี่ดำส่ำสามนิ้วไปจังว่า
อืม อั่น น้าไมนี่ไปจั่งใด คือจั่งได้ไปเห็นปลิงขาวเนาะ
ไปตึกแห
โอ้ ไปตึกแห
เออไปตึกแหบาดแต่ว่าหากหากบ่ทันได้ปลาดอก ปิงกัดหัวว่ามันคันหัวเจ็บหัวคันหัวก็จังหนักในหัวว่ะ
โอ้
ก็จับออกมาดึงดึงได้ทีแรกดึงได้ก็บ่ออก
ค่ะ โอ้
โอ๊ย
ยคันฟันเห็นผีเนาะ
บัดนี้ก็ บัดนี้ก็พอดีไอ้ผู้เฒ่าเพิ่นเพิ่นอีกเพิ่นอยู่อีกฝั่งห้วยเพิ่นไปนำกันนั่นล่ะเพิ่นเห็นดึงออกบ่ได้เพิ่นก็เลยขึ้นมาเทิงเพิ่นสิดึงออกซอยเพิ่นว่า
มีโชค ค่ะ
ค่ะ
ขึ้นมาหาเพิ่นว่าเพิ่นกำลังสิเดมือไปไอ้มากำทางนี้เพิ่นดึงออกได้ก่อนนะ
อืม อ๋อ
ค่ะ
มันใหญ่อีหลี
ค่ะค่ะ ค่ะ
อีหลีตัวนี้ปิงตัวนี้เพิ่นว่า
ไปตึกแหลงน้ำปิงกับจับ
เออกดว่าก็อยู่ห้วยตัวนี้ล่ะ
โอ
ค่ะ
กด้ ว่านั่นน่ะ
ค่ะ
อืม
ห้วยอยู่ใกล้เรือนไอ้ของนี่ล่ะ
แสดงว่าตึกแห
อืม
หว่านแหลงไปแล้ว น้าไมนี่มุดน้ำ
เออหมู่น้ำสิหาไปเที่ยวปลานะสิหาปลานั่นแต่ว่าหั้นบ่ทันได้ปลาพอโต
ค่ะ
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 ว่ามันหนักหัวบาดว่ามันคันในหัวนะก็เลยดึง ดึงปิงออกจากหัวเจ้าของนั่นน่ะ
อืม ค่ะ
ปลิงขาว
ผู้เฒ่าผู้ชายหรือผู้หญิงเพิ่นมาซอยดึง
ผู้ชาย
ผู้ชาย
ก็บ่เคยเห็นกันดอกบ่เคยเห็นหน้ากันดอก
บ่บ่บ่เคยเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นเนาะ
อืม
ค่ะบัดนี้เพิ่นดึงแล้วเพิ่นไปจั่งใดผู้เฒ่า
ดึงแล้วเพิ่นก็ข้ามไปอยู่ฝั่งพู้นเพิ่นไปสางแหเพิ่นเพิ่นสิตึกแหเพิ่นว่า
โอ้ แปลว่าเพิ่นก็มาตึกแหนั่นคือกัน
อืมมาตึกแหอันไปนำกันนะ
ค่ะ
อ๋อแล้วบัดเพิ่นก็เอาโยนถิ้มไปพู้นทางโคกพู้นเพิ่นว่า
อืม ตึกแหนี่น่ะไม่ได้ปลาบ่ค่ะ
พ บ่ยังบ่ทันได้
ยังบ่ทันได้แต่ว่าปลิงกัดก่อน
ปลิงกัดก่อน
อืมค่ะ
หนักหัวอึ้งตึงเลย
หนักหัวอึ้งตึงมันทั้งหนักทั้งคันนะมันกัดมันดูดสิดูดเลือดนะเนาะ
ค่ะ
เออ
ตัวเดียวแม่นบ่
ตัวเดียว ตัวใหญ่แรงปลิงตัวนั้นน่ะ
โอ้ย แนวว่าปลิงขาวเนาะปลิงขาวก็คือสิตัวใหญ่เนาะ
เออ มันก็ใหญ่แหล้วดำปื้อๆอยู่เดะเอามาใส่มือมันไต่นุ่มๆๆอยู่ในมือเพิ่นว่า
ค่ะโอ๊ ย เว้ามาขนลุกเลยค่ะท่านผู้ชม
บาดก็จับโยนออกไป
ปลิงคันคันฝันเห็นปลิงแต่เก่าเขาว่ามีโชคเนาะ
อืม
ค่ะ ปูปลาก็บ่ทันได้
อืมบ่ทันได้
ได้ปลิงนี่ล่ะก่อนโอ๊ย
ได้ปลิงก่อนหมู่
ค่ะ ค่ะ
ไปเจ็ดแปดคนนี่มีแต่คนยังมีชีวิตอยู่แม่นบ่คะพ่อ
แต่ว่าคนมันบ่เคยเห็นกันจักเทื่อหั้นนะ
บ่เคยเห็น
อืมบ่เคยเห็นหน้าเห็นตากันจักเทื่อ
ไปพ้อกันอยู่ห้วย
ก็คนว่าไปนำกันแหละแต่ว่าคนบ่คุ้นหน้าน่ะนะ
มีแต่ผู้ชาย
มีแต่ผู้ชายไปนำกันไปตึกแหนั่นน่ะ
บ่รู้จักจักคนเลย
เออบ่รู้จักจักคน
แต่ว่าก็ได้หว่านแหลงไปได้มุดน้ำอยู่
เออได้มุดน้ำเฮ็ดตีนแหแล้วก็มุดน้ำสิเอาปลาหาปลานั่นนะ
ค่ะ ลงน้ำนี่ลงจักคนคุณพ่อ
อันใดเกาะ
ลงน้ำนี่ลงจักคน
หัวลงหมวดหกเจ็ดคนนี่ล่ะยังแต่ผู้เฒ่าผู้หนึ่งเพิ่นนั่งอยู่เทิงเพิ่นก็สางแหเพิ่นอยู่นะ
ค่ะ
ค่ะ
ลงงมนำกันนั่น
เหลือผู้เฒ่าผู้หนึ่ง เออ
หกเจ็ดคนรวมเทิงคุณพ่อแต่ว่า
เออ ผู้เพิ่น ต่างคนต่างหว่านนะ
ค่ะ
อืม
ยังแต่เหลือยังเหลือแต่พ่อใหญ่ผู้เดียวเลาบ่ทันได้หว่านนำหมู่
ค่ะ
ผู้เฒ่าผู้นั้นก็รู้จักบ่พ่อ
เพิ่น อืมบ่เคยเห็นแต่ว่าหัวเลานี่ขาวเบิดหัวเดะ
แม่นผู้มาหาอยู่บ้านบ่ คิดว่าบ่คือ
บ่ อืมคนอยากไอ้สิสูงๆก็บ่อ้วนบ่บ่ผอมนะกำลังอันนี้ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คนนั้นก็อยู่ราวๆสิฮอดสิ70อยู่ดอกผู้เฒ่านั่น
อืมค่ะ
อายุเลาน่ะว่าซั่นซะ
ราว ๆ 70 เนาะ
อืม
แต่ว่าผู้อื่นนั่นปลิงนั่นบ่กัด กัดแต่น้าไม้คนเดียว
อืม กัดแต่ข้อยผู้เดียวก็จั่งว่า
อืม ค่ะ ค่ะน้าไม้เคยฝันเห็นปลิงกัดบ่
ค่ะ
ก็เคยอยู่เรื่อยเดะล่ะ
อืม
เคยอยู่เรื่อย
อือแต่ว่ามันหั้นบ่คักปานนี้นะมันก็กัดคือว่ากัดนำแข้งนำขาอิหยังไปจั่งซี้นะปกตินั่นนะ
ค่ะ แต่
ค่ะ
มันก็ตัวบ่ใหญ่ปานนี้นะ
ว่าเที่ยวนี้เกาะหัวเลย อืม
ส่วน
อันนี้เกาะหัวเลยจั่งว่า
เท่าที่ฝันเห็นปลิงนี่ ถ้าแม่นตัวเลขมานี่มันมา มักสิเป็นตัวใดคะคุณพ่อ
อันก็มักแปดแหล้วปีปลิงแปดหัวห้าหัวหกเนาะ
ปลิง
ค่ะค่ะ
อืม
แปด
เออ
เอามือดึง
หัวห้าหัวหก
เอออันผู้ชายก็ห้าเป็นห้าก็ได้เป็นหกก็ได้คือกัน
นำเนาะค่ะ
ค่ะ
อืม ค่ะ
85 86บ่
เออ นี่ล่ะอยู่ประมาณนี้ล่ะ
อ๋อค่ะ
สามตัวเด้คุณพ่อ ถ้าให้คุณพ่อตี
สามตัวก็สิเอาเก้าไปใส่แหล้วผู้เฒ่าผู้หนึ่งเนาะ
อื
985บ่ได้986ว่าซั่นติ
อ๋อเก้าแปดห้า
อืม
เก้าแปดหกเนาะค่ะเนาะ
อืม ก็คิดว่านี่ลอตลอตเตอรี่มาก็สิซื้อตัวนี้ล่ะคิดว่า
หรือว่า หรือว่า 981 ก็ได้เนาะ
อืม
เพราะว่าปลิงตัวหนึ่งเนาะ
มันก็เป็นไปได้คือกัน ผู้หญิงตัวหนึ่ง
ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมทางบ้านมักเนาะ
อืม แล้วแต่เพิ่นสิไปตีอันนี้เอา
ค่ะ
คนเรามันก็ตีบ่คือกันเนาะ
แม่นค่ะ แม่น อา อายุเดี๋ยวนี้เท่าใดน้อค่ะ อายุ
57
อายุ 57 ปีเนาะค่ะเนาะ อื
ก็ไอ้มีนานี่
ม ค่ะ
มีนาก็ห้าห้าสิบย่าง58
ค่ะ
ห้าเจ็ดย่างห้าแปดเนาะค่ะเนาะ
อืม
คุณพ่อเนาะ
ค่ะ ๆ
อืม แต่ห้า57เต็มเลยล่ะ
ค่ะ ก็เป็นฝันที่แปลกเดะ เพราะว่าส่วนมากนี่ปลิงบางคนก็ว่าเกาะแขนเกาะขาไปจั่งซั้น
อืม อันนี้มันเกาะหัวดีกว่า
แต่นี่เกาะหัวเลยตัวเดียวเลย
แต่ว่า เจ้าของลุกขึ้นมายามมื้อเช้าเว้าเว้าแม่มันฟังขนคิงเจ้าของจนลุกเนาะ
โอ้ ค่ะๆอืม
ของมันใหญ่แรงกว่ามันน่ะ แต่ว่าช่วงจับเพิ่นบ่ย้านเด้อืม
ค่ะ
ค่ะ ถ้าฝันนี่แปดนี่มาแน่นอนเนาะคุณพ่อเนาะ ถ้าฝันเห็นปลิงนี่
คิดว่า8นี่มา100%เลยล่ะ8นี่ว่าซั่นซะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าสิมาหลักใดนั้นก็บ่รู้
อืมจักสิมาหลักใดบ่รู้
ค่ะ แต่ว่างวดนี้มีแปดแน่นอน
มี8แน่นอนงวดนี้
เพราะว่าคุณพ่อเท่าที่ฝันเห็นปลิงนี่แปดมา
แม่น
ค่ะ ความฝันของคุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
ก็มีเท่านี้ล่ะ
มีเท่านี้เนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันของพ่อไมหลายๆค่ะ ที่มาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมของเราก็ขอให้พ่อไมกับท่านผู้ชมของเราโชคโชคหมานหมานร่วมกันค่ะ ขอบคุณค
ครับ
ค่ะขอบคุ
ขอบคุณค่
่ะ
ณค่ะ สรุปตัวเลขของลุงไม้เนาะค่ะ
ะ
เลขของลุงไม้เพิ่นฝันว่าได้ไปตึกเหค่ะ ไปหาหวานเหเนาะค่ะ ปิงจับหัวเพิ่นค่ะ เพิ่นก็ได้เปเก้าแปดห้าเก้าแปดหกค่ะเก้าแปดห้าเก้าแปดหกเนาะค่ะเก้าแปดหนึ่งอายุของเพิ่นห้าสิบเจ็ดย่างเข้าห้าสิบแปดค่ะ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกเจ็ดอย่าลืมกดติดตามป่าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่โศกโศกหมันหมานลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังกับตัวเลขของลุงไม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ